เรื่องเล่าเช้าเน็ตจากตะ Kong Bongตื้นครับท่าท่าท่าอภิญญาปาฏิหาริย์หลวงปู่สำเร็จรุนแห่งแขวงนครจำปาสัก สปปลาวครับท่าน ถ้าพูดถึงอภิญญาจารย์ดังๆที่มีชื่อเสียงอยู่จนเป็นที่กล่าวขานกันทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นที่สปปลาวตลอดจนประเทศใกล้เคียงอย่างประเทศไทยเราเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นหลวงปู่สำเร็จรุนไปได้ละครับ ส่วนหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในอาจารย์ขมังเวทของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ของประเทศไทยเรานี่ ชื่อเสียงอภิญญาจารย์ของท่านก็ไม่เป็นรองใครในแผ่นดินในยุคนั้นเหมือนกันล่ะครับท่านผู้ฟัง สำเร็จรุนกับหลวงปู่สุขเขาจะมาเจอกันยังไงฟังครับตากล้องจะเล่าให้ฟัง คือมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ เคยมีเรื่องเล่าขานกันว่า ได้มีพระเฒ่ารูปหนึ่ง ได้เดินทางเข้าไปในวัดปากคลองมะขามเฒ่าของหลวงปู่สุข แล้วก็ได้ลองวิทยาคมกันบ้างประปรายครับ พูดง่ายๆว่าเพราะพระเฒ่ารูปนั้นเจอเจอกับหลวงปู่สุข หลวงปู่สุขท่านก็เลยเอ่ยถามว่า ท่านเดินทางมาจากที่ใดกันเนาะขอรับ แล้วพระเฒ่ารูปนั้นก็ตอบว่า
ก็ผมเดินทางมาจากสปปลาวนู่นละขอรับ
หลวงปู่สุขก็เลยถามต่อไปว่า แล้วท่านนะมีภารกิจอะไรให้ผมรับใช้เนาะ
กระผมเพียงอยากจะมารู้มาเห็นกับตา ว่าท่านสมภารแห่งวัดมะขามเฒ่านี่เก่งจริงดังที่เขาเล่าลือกันไหม
หลวงปู่สุขฟังจบท่านก็หันไปรูดเอาใบมะขามจากต้นมะขามใกล้ๆท่านขึ้นมาทำการเสกพร้อมกับตอบพระเฒ่าไปว่า ผมขอโทษนะขอรับจากนั้นหลวงปู่สุขท่านก็ขว้างใบมะขามที่เสกในมือออกไป ทันทีทันใดนั้นใบมะขามเสกของหลวงปู่สุขก็กลายเป็นต่อเป็นแตนกลุ่มใหญ่บินพุ่งเข้าใส่พระเฒ่ารูปนั้น พระเฒ่ารูปนั้นยืนสงบนิ่ง แล้วก็ยกมือขึ้นรับต่อและแตนที่บินถาโถมเข้าหา แต่แทนที่ต่อแตนพวกนั้นมันจะบินเข้าต่อยพระเฒ่า แต่พวกมันกลับบินเข้าไปอยู่ในมือของพระเฒ่าแล้วก็กลายกลับเป็นใบมะขามเหมือนเดิมครับท่านผู้ฟัง หลวงปู่สุขเห็นดังนั้น ก็เลยเอ่ยถามไปแบบถ่อมๆตัวว่า
ไม่ทราบว่าท่านเป็นใครมาจากไหนกันขอรับโปรดเมตตาต่อข้ากระผมด้วยขอรับ
แล้วพระเฒ่ารูปนั้นก็ตอบอย่างถ่อมเนื้อถ่อมตนเช่นกันว่า
กระผมคือสำเร็จรุนจากนครจำปาสักสปปลาวนู่นแหละครับ
หลวงปู่สุขได้ยินก็เลยพนมมือทำความเคารพแล้วก็พูดออกไปว่า
กระผมได้ยินแต่ชื่อเสียงท่าน เพิ่งจะมีวาสนาได้เห็นตัวจริงๆในวันนี้นี่เอง ช่างเหมาะสมที่ได้ชื่อว่าสำเร็จรุนจริงๆ
จากนั้นหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าและพระเฒ่าซึ่งที่แท้ท่านก็คือสำเร็จรุนแห่งสปปลาว ซึ่งบังเอิญช่วงนั้นน่ะสำเร็จรุนท่านมีธุระมาทางระแวกแถบนั้นก็เลยแวะเข้าไปเยี่ยมเยียนหลวงปู่สุขเท่านั้นแหละ ซึ่งเรื่องเล่าของสำเร็จรุนนี่ยังมีอีกมากมายหลายเรื่องครับ แต่ตากล้องจะขอยกมาเล่าเป็นตอนๆเป็นเพียงบางตอน เช่นอีกตอนหนึ่งก็คือสำเร็จรุนนี่ท่านเดินข้ามแม่น้ำโขงนะครับลองฟังกันดูท่านผู้ฟัง อันนี้จากปากคำบอกเล่าของพระอาจารย์เจียนทีทายุโกแห่งวัดสว่างวัฒนาบ้านดงมะไฟจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งพระอาจารย์เจียนเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านเล่าให้ญาติโยมฟังว่าเคยเห็นสำเร็จรุนนี่เดินข้ามแม่น้ำโขงมากับตาของท่านเองว่างั้น พระพูดนะครับท่านคงไม่โกหก คือเรื่องมันมีอยู่ว่าในสมัยโน้นนะครับที่ท่านยังบวชเป็นเณรแล้วก็ได้ไปอยู่กับพระอาจารย์ธรรมราชาอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมนะครับซึ่งตอนนั้นท่านดำรงสมณศักดิ์เป็นท่านพระครู ท่านได้เรียกสมณเณรเจียนเข้าไปพบแล้วก็สั่งว่า ให้คอยดูให้ดี
คอยดูให้ดีนะพรุ่งนี้เช้านี่ หลวงปู่สำเร็จลุนท่านจะมาที่วัดเรา
คือวัดพระธาตุพนม เหตุที่พระธรรมราชาอดีตเจ้าอาวาสท่านพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าท่านอยากจะให้สามเณรเจียนเนี่ยได้เห็นอิทธิฤทธิ์สำเร็จรุนกับตา เพราะเวลาที่สำเร็จรุนท่านข้ามแม่น้ำโขงแต่ละครั้งนั้นท่านไม่นิยมนั่งเรือละครับ ท่านจะชอบเดินข้ามแม่น้ำโขงมาเอง ครั้นวันรุ่งขึ้น สามเณรเจียนก็รีบออกไปที่ท่าน้ำหน้าวัด และท่านก็ไปแอบซุ่มอยู่หลังต้นไม้ใหญ่สังเกตสังกา ไม่นานนักหรอกครับท่านผู้ฟัง สิ่งที่สามเณรเจียนได้เห็นก็คือ สำเร็จรุนพระภิกษุชรารูปร่างผอมๆเดินข้ามแม่น้ำโขงมาจริงโดยท่านยืนอยู่บนขอนไม้ และขอนไม้ที่ท่านยืนอยู่มันก็ค่อยๆเคลื่อนที่ตรงดิ่งมายังที่ท่าน้ำหน้าวัดจริงๆ ตั้งแต่นั้นมา พระอาจารย์เจียนทีทายุโกท่านก็เลื่อมใสศรัทธาในปาฏิหาริย์ ท่านก็เริ่มปฏิบัติธรรมตลอดมา เพราะท่านได้เห็นปาฏิหาริย์การข้ามแม่น้ำโขงของสำเร็จรุนในครั้งนั้น ท่านยังบอกอีกว่าสำเร็จรุนนี่ท่านชอบฉันมะพร้าวขูดชุบน้ำตาลเป็นอย่างมาก ญาติโยมถวายไปเท่าไหร่ท่านก็ฉันหมดเกลี้ยงทุกครั้งเลย เพราะมันคือของหวานสมัยโน้นที่ญาติโยมพอจะหาไปให้ได้ นอกนั้นนะครับท่านผู้ฟัง ก็ยังมีคนเคยเล่าว่า ท่านสำเร็จรุนนี่ท่านเคยไปบิณฑบาตที่กทมตอนเช้ามืด แล้วท่านก็กลับมาฉันจังหันที่อุบลราชธานีออกบ่อยครั้ง เป็นไปได้ยังไงล่ะครับคงจะใช้วิชาย่นระยะทาง ในช่วงที่สำเร็จรุนท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นน่ะ ทั้งชาวสปปลาวและก็ชาวอุบลราชธานีตลอดจนระแวกใกล้เคียงแถบๆนั้นนะครับต่างก็ยังเคารพนับถือหลวงปู่สำเร็จรุนกันทั่วทั่ว ซึ่งปัจจุบันนี้คนแก่คนเฒ่าทั้งที่สปปลาวและก็ชาวไทยระแวกนั้นก็ยังคงเคารพนับถือสำเร็จรุนอยู่ตลอดมา ขอทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ฟัง ซึ่งบางตำราเขาก็เรียกว่าสมเด็จรุน แต่ตากล้องเรียกว่าสำเร็จรุนมันมีที่มา คือสมัยก่อนโบราณนั้นน่ะ ถ้าพระสงฆ์รูปใดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คือมีญาณสมาบัติแก่กล้าจนสำเร็จญาติโยมก็เรียกกันว่าท่านสำเร็จแล้ว จึงเป็นที่มาของคำว่าสำเร็จลุน ส่วนลุนนี่คือชื่อของท่านแหละครับท่านผู้ฟัง ปัจจุบันนี้อัฐิของหลวงปู่สำเร็จลุน ถูกบรรจุอยู่ที่เจดีย์วัดบ้านเวินไซ เมืองโพนทองแขวงนครจำปาสักสปปลาวนนแหละครับ ท่านผู้ฟังท่านใดที่มีโอกาสแวะเวียนไปแถบนั้นแถวนั้นนะครับ ขอเชิญไปกราบไหว้ขอพรจากหลวงปู่สำเร็จลุนกันได้ แต่ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใด ไม่สามารถจะเดินทางไปจนถึงสปปลาวทำการเคารพอัฐิหลวงปู่สำเร็จลุนได้ละก็ เพียงแค่ท่าน พนมมือสิบนิ้ว ลำลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และก็ขออธิษฐานในหลวงปู่สำเร็จลุนท่านช่วยปกป้องคุ้มครองให้ท่านโชคดีมีความสุขเท่านี้ก็ได้นะขอรับท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณบริษัท พี บี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดโดยบุญมาพันดวงครับท่านสวัสดี